สบายดีสบายดีสบัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีม่เพื่อนเอฟซีเวิร์ดสุขสุขคนนะ่บาประว่าสิเป็นเอฟซีทางพังลาวลกับพังไทยเดอ้อมันนี้ก็มาพบมาพอ,พอกับเซาวกอคือเก้าพี่น้องวันนี้สาวกอกัสซีอันนั้นเนาะมาเปิดคลิปอยู่ให้อยู่หน้าคือเก้าพี่น้องมันนี้สิภาพพี่ผ้านองไปเบิ่งเข่าอยูอ่ในหน้าของเาวกอเองนี่เดานะพี่น้องหลังจากที อาซาก,กอดำหน้าทงนีไรประมาณสองเดือนเนาะพี่น้องมันกาสีเป็นแนวไรเพราะว่าซาก,กอกับบดีอันอัปเดดเนาะบรีผ้าอันผ้าพีผ้านองเบิ้งเข่าในหน้ากาโดนเนาะเปิดคีปตั้งแต่โดนเลยพี่น้องอัปเดตให้เบิ้งต่างแต่ดำแล้วประมาณสองถีดเนาะตั้งแต่นั้นมากกับบรีอันแบบ ใช่เบิ่งจักเถื่อดเดลมาโมนีกสิมาอัปเดตเนาะพี่นอ้องอัปเดตเขาใน่หน้าให,ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่ามันสิงามหรือไก่สีมานสีทอกระบอเนาะวันะนี้าวกาก็กสีมาถ่ายคลิปกับกับน้องนะพี่น้องกับน้องสช้าเนี่ยนาะพี่น้องสบายดีนะสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้องโซกับสีผ้าพ่อแม่พี่น้องไปเมืองเขาของเหงื่อกลอน้องดาดาสบายดีนะตี้สบายดี มืัอนี้น้องนาดาสิปาสไปไสนไปเบิ่งเขาหน้าเมือก่อ,กอไปเบิ่งเขาหน้าเมือก่อบ่สิพาพี่พาน้องไปทางไหนไปทางนั้นไปทางนั้นบ่ไปยังไปนอสอันนั้นทุกคนสาวก,กับสิพาอันไปเบิ่งไปส้มเขาในไฮในหน้าน้องว่าสีงามหรือสีอยังจังได้กะถา้าติดตามไปน้ำกันนอสพี่น้องไป นี่โอ้มันกามันกะเดือดเนาะพี่น้องมันตอบกับเพราะว่านี่กะไรประมาณเปดมุ่งเนาะมันตอบกับแสงแดดนี่กะสิประมาณนี้เนาะเขาในหน้าของชากอเดือดเว้ยข่ามืองเขาหลอ,าอง,งามอีดีน้อามะ ซายเลยน้องก็ะดาไปสายเลยน <laughs> ี่เนาะพี่น้องเขาอยู่ในหน้าของสาวกอกสษประมาณนี้นะนกเ็เป็นเป็ดของสาวกอเองเป็ดน้อยเนาะมีซองจุ่มพี่น้องนี่เดี๋ยวเสียงบิ่งมันมันกระตอบกับแสงแดดมันก็นเด้อเดือมเดือดเนาะพี่น้นองก็ต้องคอโสดเด้อนี่มันเดือมเนาะไปยังโอเคเนาะทุกคนเบวอร์เกษตรเป็นภาคเบื้องหนทางเนาะพี่น้อง ข่าวเศกอเบืองนั่นกะทางห้นทางทางสุกสาราะพี่น,พน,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 ออน้องพี่น้นองไปบัดนี้ซอร้ก็กระซิย่างไปเบืองน้องซอเนาะพี่น้องย่างลงไปเบืองน้องซอเลยโซ่จะไปทางไหนฮะไปทางนี้บ่<อ>ไปย่างจังโุกค่ะ สีภาพพ่อแม่พี่น้องมาเมิงเขาหนี่เนาะพี่น้องเนาะเขาคล้องในกออยงามอีดีงามเนาะนี่เนาะพี่น้องอันนี้กระสีเป็นแถวแถวตะกาเลยอันนี้กระสีเป็นส่วนกระโพดของสกอเทียงนี่เนาะพี่น้องหลังจากที่อันสกอลำไดสองเดือนได้และสองเดือนพี่น้องมันก็กำลังกำลังกลมกำลังแบบสีเดิมมานเด้พี่น้องมันกำลังสีเดิมมานเนาะกาไก่สีได เกี่ยวอะไรเราบ้างโต๊กได้ยังดีๆไก่สีได้เกี่ยวอะไรไก่สีทอกได้พี่น้องเดิมสีแบบเดี๋ยวอีกปรดนมันทอกแต่กะอันนี้เนาะกะสีเดิมได้ียังได้เกี่ยวละก้อนเด็ดเนาะพี่น้องกะข้าวก็เคี่ยวงามถือว่าสมบูรณ์อยู่เนาะพี่น้องพี่โอ้เหลือมาที่เบื้องนั้นสิเป็นเบื้องน้องซอพี่น้องเบื้องที่ดูที่ซอกรีวิวไปแล้วก็รุด หน้าใหม่ในพี่น้องเดียวสิภาพไปเบิ่งเนาะกระย่างไปนี่แหละหุ่นเล็กๆย่างไปเลยโซ่หัวห้องเลยกันง่ายดีพี่น้องเลยบ่ง่ามบ่บ่งาเรื่องงาวัดตบ่เรื่เดอพ่อแม่พี่น้อง พอ่อแม่พี่น้องมาย่างให้มาย่างทงให้ทงหน้าน้องโซเดอร์มือกวักจริยังเอาดอกไม้นี้ผูอีกไปพี่น้องข้างกรสิพาย่างไปเบื้องนั่นแหละเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเบื้องน้องโซน้องพี่น้องอันนี้ก็เป็นเบื้องแถวไฮนู้นเนาะแถวไฮนู้นแถวไฮตะการที่ซอกอตกแล้วกัน มันก็เป็นเขาให้แง่ของสาวกน้องพี่น้องเป็นจังไรงามอยู่บ่หนูน้องพี่น้องบ้านรรยากาศตอนเสาร์แต่กับว่าเสาร์ป็นได้หรอกพี่น้องหิ้งกระเจี๊ยมุงปลายแปดมุ้งได้เดี๋ยวน้องสกวกับสีผ้าไปเบิ่งเบื้องนะไปย่างที่ละย่างย่างย่างน้องทุกคนไปมือนีมือนีการโบมี่ยัางได้เนาะพี่น้องกับผ้าผ้าทุกคนมาย่างรอให้รอหน้าเนาะพี่น้อง ย e ่างส้มให้ส้มหน้าส้มเขาส้มน้ำในไห้ในน้านี่แหละพี่น้องกะมันมาย่างเด้อมาย่างน้ำซากอเกกน้อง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 คนกย่างไปครัเด็พี่น้องโจมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาย่างนแเดอย่าง่น้อง ย่างเด็กๆย่างผ้ามือนี้มือนี้สาวก็มีมีไก่เนาะพี่น้องไก่สองตัวเดี๋ยวสีผ้าย่างเนาะทงไฮท่งหน้าเบ้าเลตี้แหละไปเจ้ามือนี้เจ้าสีผ้าผ้าพีผ้าน้องไปย่างไปใส่ผ้าดีวิวเขาในไฮในหน้าบอ nong nhang quay thang nhì nó nó bên đi hàng số cái nhang nó hột quá ngay nó ra để nó pin nong nó hả cái nhang quay vườn này nó và đa đa nhang e pin nong băng tốt đó tốt đó cái nhang kia nè ให้นี่นะี่ยบริลเลีมเอาเนาะพี่น้องเพราะว่าน้ำม,มันขึ้นบัวเทิงกระซิลลัมเอาซองให้เดี๋ยวตะกี้ให้นี่กับบร,ริลเลมเอาเลยพี่น้องปีนี่กระดึ้มรำเอาเนาะกับไหาที่ดุดใหม่เบือนะ้องหนังกับเป็นหน้าคล้องพอพอเถาวานเนาะพี่น้องเนาะกับคล้องเราวานก่อนคล้องสกออีกเราเบียเพียดหน้าบ้านเนาะพี่น้องมันกับมันกับมา่านซ้ำกันกับข่าวสาเกาะเลยละเพราะว่ารแห่งบ้านก่อนสกออีกเนาะ เบื้องนั้นดีเบือบ้องนะหน้าเล่าเบื้องนะเบื้องนั้นก็น,น้าของสาวกเพื่อนบ่าเอียงกันเล็กๆป้าน้องทุกคนหลังจากเทียนสาวกอย่างกับน้องดีวิวเขาในไฮไลหน้าแล้วแล้วเนาะเฮากัสีเฮากัสีคืนเมื่อเทีย่งยงพุ่นแหละพี่น้องบัดน,นี้ป้าเมื่อป้าบัดน,นี้ป้า บรรยากาศนาะพี่น้องข่าวแรหน้าของสกงามอยู่วอสาวผู้ใดว่างามกะคอมเมนต์เขามากเลยเด้อพี่น้องว่างามหรือบ่งามเนาะปลาฮักกะสีหย่างขึ้นไปพารีวิวฮะรีวิวหน้ากระสีหย่างขึ้นเมื่อเที่ยงแล้วเนาะพี่น้องเล็กๆหย่างมากกระด้างหอดเที่ยงเงยกรเลยนาะพี่น้องเนาะ ไปไปยังมือหนีน้องโซ่มาถ่ายคลิปนำเหมยกอนน้อพี่น้องน้อกะยังกะฝากติดตามให้น้องโซ่ด้เด้อมือนีฝากติดตาม ให้คลิปนี่แน่เด้อคลิปของเหนก็คลิปของเหนก็ฝากกำลังใจให้เก่งนแน่เด้อฝากกำลังใจฝากเป็นกำลังใจฝากเป็นกำลังใจให้เก่งนแน่เด้อเนาะไปครับก็จะึ้นเมื่อเที่ยงน้องพี่น้องมาดิเห็ดยังดิเห็ดยังเะถอคะเเห็ดยังเะถอคะเห็ดยังเหถอคะ ไปไปถามพ่อเบียงพ่อเบียงนี่ยังอยู่สิย่างปลาย่างปลาเออย่างปลาให้ลูกหลานกินน้องพี่น้องยี่พอร์ตกำลังย่างปลาปลาลูกที่จูบน้องตั้งแต่คลิปนั้นพูดและพี่น้องมันตายก็เลยย่างไหวเนาะย่างใบมันแหงแล้วก็ปิ้งซุ่นองซุนุ่งกินเนาะพี่น้องหัวละลายใช่ไหมคุ้มหัวแนวนะคือเพิ่มยอง คือผมอยังไปไปนั่งอยู่เตียงคุนป้าแกเอาเลย่อที่เสียอาหารไปพาดใบบัดนี้แก่รินไปอยู่หลังจากที่พาพอ่าทุกคนรออันเบิงสวนเออคือว่าแม่นเบิงส้ออมสอันนั้นเขาเนาะพี่น้องส้มเขาในี่ยให้น้านา้เดียวกับสิเขาวสวนกระโผดสีหักกระโผดเปจนสีกอนเนาะพี่น้อง มันมันการแก้ได้แล้วเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเดี๋ยข้ากกระโปรงเยเยาฮียเียบอ่บอยายาเอาตัวนี้พี่เอาตัวนี้เดี๋ยวสิ้ฮักให้เออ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 อ๋อพี่น้องเอาถือถ e si ือบอ่บอ่เดี๋ยวสิอฮักให้เองหยาดกันเนะทุกคนนี่พี่น้องเดี๋ยวสิดองฮักกระโปรงไปจี้เนาะโซ่ โอ้เว่อร์โอ้เว้ยค่ะอ่าไม่ต้องโซได้จักมากด่าเดี๋ยวอันสีร่องฮักไปจีจักซองซ้ำหมาก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวมือนาสีมะเห็ดเมนูแซ่บแสบเนาะพี่น้องเดี๋ยวมือนาสีอันเอากระโผดไปเห็ดบานเนาะพี่น้องเห็ดเมนูหวานหวานแสบแสบให้พี่น้องไรเบิองไรส้มเนาะเดี๋ยวมือนิกาสีร่องฮักไปจีก่อนซ้ำ สองหมากอนน้องพี่น้องกำลังโฟมอ <c oughs> ตอนนี้กะสาวกกะกำลังหากระโพดมาลองจีซีมอยู่พี่น้องไม่เห็นบอกกระโพดสองหมาสิล่องจีเนาะจีซีมสืส่อๆรัพี่น้องจีห้ยเล็กๆคนซีม กระจีกระโผดแล้วแล้วพี่น้อง,องนี่เดีย๋ยวสิเดีย๋ยวสิลองสิมให้เบิ่งเนาะหอนกระแส็บเลยพี่น้องเพราะมันเป็นกระโผดเขาวเหนียวเน,ะบบนาะแซ่บปะใครทสพนรือต้องสิสิมเนาะเสพพี่น้องเด้ผู้ได้จให้กินผู้ได้จให้กินไ<จ>ด้ก่อแซ่บบปะเสบขอบใจกันนะพี<จ>่ขอบใจเยอบใจเะ ก็โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิบโมียังไรหรอกเนาะผ้ารอให้ดอหน้าเนาะผ้ามให้솜นาของซอกอเนาะพี่น้องก็สิจบเพียอังสำนีลยงเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็พาพี่ผักน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ซอกอเนี่ยเด้อพี่น้องอันนี้น้องชัวพี่บอกพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เกยก็ได้เด้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้าและน้อะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับ bye ๊ายบายบ๊ายบายนะ